ครับ
สวัสดีครับ Limited ด้ามดำ feel ด้านของคุณเฟิร์ส
คุณเฟิร์สโอ้โหสวยอมตะรุ่นนี้บอกเลย
สวยมาตะ
เส้นตื้นๆไม้ปลายนะเส้นตื้นๆเส้นถี่สองของฝั่ง
โอ้โห
เฉียบ
เพราะว่าคุณเฟิร์สบอกว่ากี่สอนก็ได้ครับพี่แต่ว่าขอสอนสองฝั่ง
ขออนุญาตไม่สกูนะ
อืม
ครับ
ไกลๆนะ
จัดให้เลยสอนสองฝั่งเพราะว่า <coughs> รุ่นนี้เลือกสอนได้หน้าหลังระบุได้หมดจัดการเลยเพราะเป็น
ถูกต้อง ใช่
Limited เป็นแกนต่อนะครับ
นั่นแหละคือข้อเด่นของ Limited ของเรานะครับ
ของ Limited สอนสวย
คือเน้นเรื่องความสวยงามนะ
แล้วที่ได้สวยขนาดนี้ด้วยเพราะว่าคุณเฟิร์สบอกว่ากี่สอนก็ได้
ไม่เลือก
ใช่ อย่างนี้ทำงานง่ายทำงานง่ายถูกเรามี choice
เนี่ย เรามีตัวเลือกเยอะเราเห็นตัวนี้สวยปุ๊บเราก็จัดให้เลย
ใช่
อย่างนี้ดีครับ แต่ว่าตอนนี้คือมีรุ่นใหม่แล้วนะ Limited S ต่อจากอันนี้เป็น Limited ธรรมดา Limited ปกติ
Limited
ก็จะมี Limited S
Limited S คือ
คืออะไรครับคุณตูน
ไม้ปลายแกนต่อเหมือนกัน
เหมือนแกเหมือน Limited แต่
เลือกได้เหมือนกัน
ไม้ปลายไม่มีตะกั่วครับ
ถูกต้องแสดงว่าไม้ปลายที่หามา
คุณสามารถแจ้งมาว่าเป็นแล้ว Limited S ทุกตัวจะไม่มีไม้ปลายมีตะกั่วเลย
ไม่มีตะกั่วหน้า ครับ
นั่นเป็นรุ่นที่เราทำขึ้นมาเนี่ย เป็นรุ่นระหว่างกลางของ Limited และ SS
ใช่ทำขึ้น
มันจะได้
นะ
มา
ความสวยของ Limited แต่ได้ feeling ใกล้เคียง SS
ถูกต้องเป็นรุ่นที่แบบบางคนอยากได้ feel แทงแบบแกนเดียวอะ feel แทงไม่มีตะกั่วหน้าแต่แบบ
คล้ายๆ SS แต่ว่า ยังติดรูปพรรณอยู่แล้วก็
มีอยาก อยากได้สองฝั่งครับพี่อะไรอย่างเงี้ยเล่น Limited S เลย
นั่นแหละทำมาเพื่อตอบโจทย์ทุกคนนะเพื่อตอบโจทย์ทุกคน
เราคิด แก้ปัญหาให้ลูกค้าตลอด
ใช่
เราพัฒนาอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ feel แทงใกล้เคียงแกนเดียว
อืม
ไม่มีตะกั่วหน้าอยากได้สอนสวยหน้าหลัง
อืม อืม
เล่น Limited S เลย
โอ้โห
ส่วนราคาก็คือ เริ่มต้นที่ 20,000 ด้ามดำ สำหรับ Limited S
ก็ราคาขึ้นไปอีกนิดหน่อย เพราะว่าไม้ปลายใช่เพราะว่าการที่เราคัดเฟ้นไม้ปลายออกมาให้
ครับเพิ่มจาก Limited อีกนิดหน่อย มันต้องน้ำหนักดี
ได้น้ำหนักเพื่อที่จะไม่มีตะกั่วหน้าเนี่ย
ใช่ไม่ใช่ว่าแบบเอาไม้ปลายอะไรก็ได้มันไม่ใส่ตะกั่วหน้ามันก็แทงไม่ได้นะ
อ้าวถูก
มันแทงไม่ได้ไง
มัน
มันต้อง
อย่างนั้นแทง
ไม่ได้
คุณควบคุมคุณภาพด้วยนะ
ไม่ได้
ใช
ฮะไม่ใช่แค่แบบหยิบไม้ปลายมาแล้วก็ทำให้มีตะกั่วหน้าไม่ได้
่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่งั้นเวลาเราพี่นัท test เนี่ยมันรู้สึก
มันไม่จะไปแทงยังไงอ่ะ
มันพูดได้ไม่เต็มปากพี่ว่าดีไม่ดีเพราะเราแทงเองเราจะรู้ไงว่า feel มันได้ไม่ได้
ใช่ครับ เนี่ยคือจุดเด่นของค่าย MT เราเลยนะครับคือ
เราเน้นคุณภาพก่อน
คุณภาพการ QC นะครับ finishing
แล้วก็ความสวยด้วย ทุกอย่างต้องคือลูกค้าได้ไปต้องจบอ่ะอยากให้จบ
ทุกอย่างใช่ ถูกต้อง
สำหรับ
ส่วนถ้าใครเล่นอยากเล่น feel แกนเดียวเหมือนเดิมก็เล่น SS เหมือนเดิมเลย
ถูก
ไปเหมือนเดิมครับ
ใช่
แต่คือถ้าอยากได้อยากเลือกซ้อนหลังด้วยเหมือนอย่างเงี้ยก็เล่น Limited S ไป
ถูกต้องครับ ก็
แต่ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องตะกั่วหน้าก็เล่น Limited เหมือนเดิมก็ได้
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงรายละเอียดในคลิปถัดไปนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย
สวยงาม
ว่า Limited S เป็นยังไงมีโมเดลตัวอย่างให้ดูนะ
ครับ ก็ฝากติดตามเอาไว้เรื่อยๆจะลงคลิปกันให้เรื่อยๆ
ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ ใช่
คลิปอธิบาย Limited S เรื่อยๆ
ตอนนี้พี่นัทผมไหล ไปแล้วไปแล้ว เมื่อกี้แอบไปหลังกล้องฉีดยาอยู่
ครับ
<laughs> ฉีดยา ฉีดสเปรย์คลายกล้ามเนื้อนะ
ขายกล้ามเนื้อหน่อยขายกล้ามเนื้อหน่อย
10 กว่าตัวแล้วครับ
ฮะ ใช่
ครับ
เหลืออีกครึ่งทาง
ก็
เดี๋ยวก็เย็นนี้จัดส่งให้เลยนะคุณเฟิร์สนะ
น่าเห็น ใจน่าเห็นใจ ใช่แต่ก็พยายามเพื่อทุกคนนะ
เฮ้ย
เพื่อทุกคนนะครับ
คุณเฟิร์สบอกให้โพสต์ลงเพจด้วยเลยเราก็ขออนุญาตถือโอกาส พูดเรื่อง Limited S ไปด้วยเลยนะครับ
นี่นะครับ โอเค
สวยงามดำด้านแบบเนียนๆสองฝั่งเส้นแบบเล็ก
นี่แหละสวยอมตะเลย
เส้นเนี่ยโอ้โหเส้นเนี่ยใช่
ๆสุดยอดขอบคุณครับ